งหวะชั้นสิง โอเค วันนี้คงจะพูดในในการการใช้งานของมันก็ก็เป็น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 การใช้ ใช้เท้าตบไปข้างหน้าแล้วก็ใช้ส้นเท้านะครับ one and two ก็อยู่ที่เราว่าคือเราจะใช้สัดส่วนอะไรอ่ะอย่างนี้ก็เป็นคาเฟตหนึ่งชั้น one คือในสัดส่วนคาเฟตสองชั้นนะครับ ถ้าเกิดเราตีคาเฟตสองชั้น ฝึกแบบนี้ได้เลย ถ้าเกิดใครอยากจะทำคือทำไม่ได้เร็วนะเราเอาก็ฝึกแค่นี้ก่อน เอาแค่นี้ก่อนเลย วิธีการฝึกมันเป็นแบบนี้ แบบนี้ก็ได้ บน ใช่ อ่า